ในระบบไฟล์ เราจะอธิบายรูปนี้อย่างละเอียดนะครับ สมมุติว่ามีไฟล์ชื่อว่า kernel นะครับ สมมุติว่าอยู่ใน directory root นะครับ หรือเรียกกลับกันว่า root directory เนี่ยนะในตาราง inode table นะครับ ก็จะมีรายละเอียดว่าไฟล์ชื่อ kernel นะครับ มี inode number หมายเลขสองนะครับ โดยที่ไฟล์นี้มีพื้นที่ขนาด สาม บล็อกนะครับ ก็คือบล็อก อันนี้คือ data block นะ data block บล็อกหมายเลขสาม บล็อกหมายเลขเจ็ด บล็อกหมายเลขเก้านะครับ เรียงต่อกันสามก็ไปต่อเจ็ด เจ็ดก็ไปต่อเก้าอย่างนี้นะครับ โดยที่แต่ละบล็อกนั้นมีขนาดคงที่นะครับ ซึ่งใน Linux ของเราเนี่ย ตัว Raspbian เนี่ยหนึ่งบล็อกนะมีขนาด สี่พันเก้าสิบหก ไบต์นะครับ ซึ่งเราจะไปทำการทดลองในภาคผนวกนะครับ โอเคนะครับนั้นนี่คือคอนเซปต์ของไฟล์นะครับ ที่ชื่อนั้นนะอยู่ใน directory นะครับ แต่เราจะอ้างอิงไฟล์นั้นๆจาก inode number นะเราจะไปรู้ชื่อไฟล์ก็ต่อเมื่อเราเอา inode number หมายเลขนี้ไปค้นใน directory นะครับ ส่วน permission นะครับ ก็คืออยู่ในบล็อกที่เราเรียกว่า metadata นะครับ ซึ่งรายละเอียดนั้นก็จะไปอยู่ในสไลด์ถัดไป โอเคนะครับ